มื้อนี้โซก็ธรรมดาล่ะ
หวัดดีครับผมปู่เยี่ยมพารวย
เออ มื้อนี้ก็
มื้อนี้ก็เป็นมื้อ
มาบ้านแม่แสงทองรวยบ่เลิศนี่ล่ะ
<laughs> มาเยี่ยมแม่แสงทองอีกเทื่อหนึ่ง
<laughs> เออ เออบ้าน
แล้วบ่ทันได้เป็นปู่เด้อปู่เยี่ยมกันมาสัมภาษณ์มาคุยกันซะก่อน
แม่ เออแม่แสงทองนี่ล่ะปู่แสงทองแม่แสงทองรวยบ่เลิศนี่ล่ะ
แม่แสงทองรวยไม่เลิกว่าซั่นว่านี่ล่ะเงินเพิ่นก็ได้ครับผม
<laughs> ก็เป็นอยู่จั่งซี้ล่ะ
พร้อมกับสังกะลีผู้ปฏิบัติเพิ่นนั่นล่ะอยู่นำกันนี่ล่ะ
ที่เพิ่นมาอยู่นำหั่น
เพียงได้ข้าวน้ำซ้ำปลาคุณแม่ดีบ่ปีนี้
เออก็งามอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ติปานนี้มันสินั่นติแต่เดี๋ยวนี้อันหญ้าหลายโลกออกแล้วล่ะ
นี่ อย่าหกแน่เนาะทั้งพี่เนาะมันแรง
เออหญ้าอยากหกเพราะว่าหว่านเอา <laughs> เออปีนี้ก็ แต่ว่าเพิ่นก็สิซอยดอกตี้ซั่นดอก
โอ้ยคุณแม่อัน
ขอฝนเพิ่นว่าหั่นน่ะ
โอ
ขอ้ฝนเพิ่นเอาได้อีหลี
ขอฟ้าขอฝนเพิ่น
ขอฟ้าขอฝนเพิ่นได้ขอฝนเพิ่นว่าคันมันนั่นล่ะอีหลาว่าซั่นไปเอาคาราบาวมาจากคู่ไปว่าซั่นสิตกให้เลยเอาคาราบาวมาให้คู่หนึ่ง
อืม
บัดนี้พอโดนก็ไปบัดนี้พอโดน อันผู้นั้นก็เลยว่าเอ้าว่าซั่นเอาคาราบาวมาให้แล้วบัดนี้ก็เลย เอ้ยปู่เอ้ยซั่นน่ะสิซื้อฝนให้ตกเด้อเลยซื้อฝนบาทหนึ่งเงิน100
อื
ก็เลยตกมาอีหลี
ม
ตกมาให้ได้มันอีหลี
ตกทั่วไปอยู่เนาะ
เออขนาดรถบิโคจอดอยู่หั่นลางคนว่าเพิ่นย้านรถบิโคว่าซั่นบ่ย้านดอกซั่นดอกรถบิโคเพิ่นบ่ย้านดอกซั่น
ตกลิ้นอยู่ 2-3 มื้อ แม่คุณแม่โชคลาภผ่านมาเป็นจังไดอัน มีคน โชคลาภแน่บ่ ว่าเงินวันที่1ผ่านมานะแม่
โอ้คน
1 สิงหา
เออการพ่อใหญ่แหวงเฮานี่ล่ะที่ว่าหุดซ้ำเป่าน่ะถูกอยู่2,000
มันคือดวงดีแต่ละเพิ่นมาอ้อยปูไว้จังไดล่ะวะ
เพิ่นก็ให้เพิ่นให้ปู่หั่นบาทหนึ่งบาทหนึ่งก็คือ100
เออ เออ
มื้อที่สองมาอีกก็มาให้อีก
<laughs> เออ
มื้อห้วยมื้อเช้านี่บ่แม่นมาให้อีกบาทหนึ่งบ่มื้อเช้า
เอ้ามื้อเช้าก็มาเข้าปู่อีกบ่
เออมาให้บาทหนึ่งบ่เราฝากไว้นำฝากไว้นำยายอะ
มาเฝ้าปู่อีกกันบ่ ตั้งเอามาให้ ไว้เงินอยู่ไสล่ะวะ พ่อใหญ่หูดนะ
อยู่พู้นเนาะอยู่แก่ทางอันมาทางเขานาโพ
ที่บ่มีเบอร์โทรก็โทรมาเล่นนำกันได้หยัง
เพิ่นบ่อยู่หั่นเพิ่นไปอยู่อันพู้นน่ะเพิ่นอยู่อันนาอั่น พ่อใหญ่ทองเทียมเพิ่นอยู่เมียงพาน
เออ
เพิ่นอยู่อันดงป่าหิมพานต์
อืม
เพิ่นอยู่ทุ่งนา
อยู่ทงบ่
เออกับยายจอมสวนหั่นน่ะยายแม่หมานเฮาล่ะแต่เพิ่นก็อยู่ หม้องอัน
อยู่บ้านนาผู้ติ
บ่เพิ่นบ่ได้อยู่นำผู้
เลยทางรถไฟมาไกลบ่
เพิ่นเลยลงไปพู้นน่ะเพิ่นไปทางเพิ่นอยู่ ไหโศกสีดานางไห อยู่พู้นน่ะอยู่โพพระรามล่ะเพิ่นอยู่พู้นน่ะว่าซั่น
อืม ทั้งไกลได้มีคนถือบ่ล่ะแม่
ถืออยู่เพิ่นก็ถืออยู่ผู้ถือก็ถืออยู่
โอ้ยเพิ่นก็ให้ปัญหาคักอยู่ปู่ก็ยังว่าปู่นั่งอยู่หอเก่าเพิ่นว่า
เออ เออ
หัวโล้นๆนี่ มีหูสองหูเพิ่นว่า
ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้ล่ะ
ว่าสิแปลว่าในหัวโล้นๆ
ฉันก็ซื้อบ่ได้ล่ะฉันก็ซื้อบ่เป็น
ทั้งตัวละว่าน่ะ 760บ่วะ
เออฉันก็ซื้อบ่เป็น
เออ
ฉันก็บ่ซื้อบ่เล่นเลขนะมีแต่เพิ่นให้ไปนั่น
พอจ้อยก็บ่บอกกันไม่นั่งฟังอยู่นำกันก็ได้
เราคือกันนั่นแหละเราคือกัน
แล้วผมก็ยังบ่ฮู้
เออ
เมื่อได้ไปลกหญ้าซุมื้อบ่อยู่
แต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นมาให้แล้วล่ะที่คุณแม่
เที่ยวนี้
อืม
อันเที่ยวนี้หั่น เพิ่นบอกว่าไงให้นั่งสมาธิว่าซั่น ให้นั่งสมาธิสิเห็นพ่อโลดว่าซั่น
อืม
ก็เลยนั่งสมาธิก็เลยเห็นสองคน เห็นปู่ฤาษีองค์หนึ่ง
อืม
เห็นผู้หนึ่งเพิ่นใส่หมวกเบิกเก๋อเพิ่นนั่งอยู่พอสิอ่านนั่นล่ะไป
อืมอืม
ปู่สิอ่านเพิ่นนั่งเตเตดอยู่ นั่งเพิ่นก็ใส่รูปประคำ นั่นล่ะนั่งแล้วก็เลยว่าโอ้ยมันสิมีสองอีกซะบ่ก็เลยถามว่า คือว่ามีสองคนผู้หนึ่งเพิ่นสินั่งอยู่ทางนี้เพิ่นสินั่งอยู่ผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้างหันสั่นข้างเสาไฟหม้องทางหัน
อืม อืม
ทางนี้ปู่บ่ได้อยู่ทางนี้นะว่าซั่นน่ะปู่อยู่ทางนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า เอออยู่ทางนี้ก็เลยว่าลูกแต่งถือบ่ว่าซั่นว่ามาเพิ่นว่าขออยู่น่ะอยู่หม้องเลยเฮ็ดหม้องพักหม้องเซาให้เพิ่นมันฝนตกมาก็เปียกก็ยากเอาเฮาทุกข์เฮายากก็เลยว่าจั่งซี้
อืม อืม
บ่ทันมีเงินมีทองเด้แม่นบ่ล่ะมันทุกข์มันยากอยู่
อืม
ซุมื้อก็บ่อยู่ล่ะไปนาซุมื้อซุมื้อ ไปลกหญ้าล่ะบาดนี้คันบ่ลกก็สิบ่ได้กินเนาะไปลกซุมื้อไปเกี่ยวซุมื้อบาดนี้
อืม
โอ้ยก็เลย มื้อนี้ก็เลยบ่ไปมื้อวานนี่ก็เลยบ่ไปก็เลยไปหาหมอกันน่ะว่าซั่นว่า
อืม
บ่สบายไปหาหมอว่าเป็นนำแพ้เป็นหยังบ่
โอ้ฝันแต่นิมิตก็ว่าแต่เห็นปู่มาสององค์เท่านั้นว่าติ
เออ
ถ้าฟังความปากจากปู่เพิ่นแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิไขให้ฟังเนาะ
แม่น
<laughs> อีผู้ข้าก็ยอมเว้ย
<laughs>
ยอมปู่เว้ย
อันแม่แสงรวยบ่เลิศนี่ก็บ่ฮู้ปานใดแล้วเนาะต้องบอกถามปู่
เออ ปู่นั่งอยู่หอเพิ่นว่า
เออ
ขึ้นมาทางเทิงก็นั่งอยู่หอเก่า ลงไปลุ่มก็นั่งอยู่หอเก่าว่าซั่น
เออ เออ
นั่งหอเก่ามัน169คักๆ196คักๆโอ้ยมันเรียกออกแล้วก็แปลออกหา
เออหอเก่า คือเขียนไว้อยู่อันก็อันนั้นก็พระกฐานอยู่
คนน่ะ เขียนไว้ถ่านอยู่แต่ว่าเขียนเป็น 760นี่
อืม อืมอืม
มันบ่เขียนเป็นนั่น เพิ่นว่าหัวนี่หัวโล้นๆจับหัวมีหูพร้อมเพิ่นว่าอยู่
เออ
หูก็สองเพิ่นว่า หูอยู่หัว หัวหนึ่งหูสองซ้ำบอกสามตัวเนาะ
เออ
หัวหนึ่งหัวหนึ่งก็เป็น61บ่หูสอง
เออ
เฮ้ยเอาสองใส่ซะเด้อล่ะซ้ำเพิ่นบอกว่า
แม่น
โตก็สติปัญญาตื่นโอ้ยอย่าเป็นขี้หายเนาะ
บ่ได้หยังว่าป่านนี้อันเพิ่นนั่นเพิ่นว่าจั่งซี้เด้อั่นปู่อั่นเพิ่นโทรมาหาปู่เนาะ
อืม
อันตัวใดปู่ซั้นเอ้าหัวโลดแปลให้ได้ปะย่างหัวโลดๆอิหยังแบบว่าซั้นเพิ่นก็แปลให้เนาะผู้นั้น
บ่มีคนมาถามกันอยู่บ่โทรมาหาอยู่บ่
บ่เพิ่นพ่อใหญ่แหวงน่ะโทรมา
เออเออเออ
พ่อใหญ่แหวงเลาโทรมาหาปู่เรื่อยเลาถือเลาก็ว่าเลาฝันแล้วบัดนี้ปู่ว่าบ่บอกดอกย้านบ่บอกก็ฟ้าวว่าโอ๊ยอีพ่อล่ะให้ว่าซั้นว่า
เออ อืม
แต่ว่าหนนี้มันคือเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นสั่ง ปู่เพิ่นสั่งว่าให้เอากุ้งมาให้พ่อกินจักถุงแด่ปูถุงหนึ่งกุ้งถุงหนึ่งสองอย่างเด้อว่าซั้น เพิ่นบอกลูกชายเพิ่น
เออโอ้ลูกชายพ่อแหวงนี่บ่หรือผู้ใด
เออก็พ่อใหญ่แหวงหั้นล่ะลูกสำเปาหั้นล่ะก็มาอีหลีก็มาอีหลีเด้มื้อเช้ามาเพิ่นก็บอกองครักษ์แล้ว
โอ้ โอ้ <laughs> บอกปูบอกเอาปูมาถุงหนึ่ง
อืม
เอากุ้งมาถุงหนึ่ง
เออเลาก็มาแต่เดึกอีหลีเดะเลามาแต่เดึกแล้วไปเข้าวินิมิตเลามาบอกแล้ว
โอ้ เออ
บัดนี้ก็บอกก็แม่นความอีหลีก็มาเดึกๆม่วนตื่นเช้าเลามาเอิ้นลุกบุกเพ้อเว้อเพ้อเว้อพากันสู่เขาเพราะเข้าไปแล้วอันตรายซั้นละว่า
เออ เอาปูกับกุ้งมาอีหลีบ่ล่ะบัดนี้
เออมาอีหลีเอามาอีหลีกุ้งกับปู
เออ
อย่างละถุง
อย่างละถุง
ฮะ
มันเอามาให้อย่างละถุง
เพราะว่าปู่สั่ง
เออ ปู่สั่งเพิ่นฝันนั่นบ่
บ่อั่นปู่ไปหาเพิ่นปู่เข้าไปนิรมิตเพิ่น
โอ้ปู่สั่งไว้เลยพี่เออเออเออ เออ
อยากกินกุ้งกับอยากกินปูติว่าซั้น
เออ
เพิ่นว่าเดะเนี่ยทุกก่อนคือกันเลาก็ได้เดะ
เออ สุดก่อนอยากกินหยังล่ะสุดก่อนเพิ่นว่า
ก่อนแม่นก่อนหั้นแม่นอิหยังเกาะ ก่อนอิหยังน้อก่อนบอกเลา ก่อนแม่น ไปเอาอิหยังบอกเลาจำศีลหนึ่งเที่ยหกเที่ยเก้าเที่ยนี่ล่ะบอกเลาว่าจั่งใดเดะบุ
โอ้บอกจำศีลหนึ่งเทื่อ
มันก็ได้อยู่เดะเลาก็ได้อยู่เดะล่ะ
หกเทื่อเก้าเทื่อเอาบอกปริศนาเนี่ยล่ะเนาะ
อือ เออเลาก็ได้อยู่เดะล่ะเลาก็ถูกอยู่
เอ้าเที่ยวนี้ก็บ่แม่นสิบอกเป็นปริศนาบ่คุณแม่
จักบ่รู้คือกัน
อันว่าอิหยังก็ละอันเอากุ้งกับปูไว้เด้อนี่อยากกินกุ้งปูนี่สิบ่แม่นปริศนาเพิ่นบ่
เออ
เฮ้ยพ่อจ้อยแม่นบ่
มันสิบ่แม่นเหรอครับ
อ้าว
อันนี้ก็สิว่าธูปเพิ่นว่า
มันก็แปลบ่เป็นแล้ว
โอ้ยมีลีลาแท้ดอกเนาะ
อา
อืม
เพิ่นก็เที่ยวของเพิ่นเนาะพู้นน่ะแต่เที่ยวหนองพู้นล่ะเที่ยวลงมาแต่ห้วยแต่หองแต่หนองมันกิ่วขึ้นพู้นเด้หม้องจงจอดเพิ่นเห็นบ่วัดกกยาง
ปานตาเห็น อืม อืม อืม
เพิ่นอยู่หั้นล่ะกกยางเพิ่นก็ลงมาเพิ่นไปแม่นเบิดของเพิ่นบึงส่วนก็ของเพิ่น
อืม
ในดอนปู่ตานี่ก็ของเพิ่นเด้
ตอนผู้ตาต้นยางหลายๆเนี่ย
อันนั้นบ่แม่น
ไม่อย่างละบ่หั่น
อันนั้นวัดโพธารามเพิ่นเอิ้นวัดโพธารามมันเป็นวัดเก่าวัดป่าแต่ว่าถ้าแบบว่าพุทธมันเขตมันขวาง
เป็นวัดบ่ อืม อืมอืม
แต่ว่าบ่มีไผนี่ไปดูแลมีแต่ข้อยวันศีลนี่ทุกวันศีล15เพิ่นสิให้ข้อยเอาดอกไม้ไปจำได้มาก็บ่ถูกใจข้อยว่าโอ้ข้อยเป็นผู้หญิงอีพ่ออย่าให้ข้อยไปเถาะก็บ่ฟัง
อืม อืม อืม
ก็มาให้ไปคือเก่าบัดนี้เพิ่นก็ว่า
อืม
มันศีลจำมันก็บ่ถูกใจกูซั้นให้อีหล่าไปก็เลยไป
อืม
เอาดอกไม้ไปเพิ่น ปีหนึ่งหันให้ผู้ใดบ่เอาไปบ่ถูกใจเพิ่นให้ป่วยเลย
อืม
คันข้อยบ่ไปข้อยก็นอนเปรสลิงเนี่ยศีลมื้อหนึ่งข้อยบ่ได้ไปเป็นหยังข้อยลืมข้าว
อืม
ลืมข้าวในห้องมาแต่หน้าค่ำหรือไปนั่นไปนี่เนาะลืมข้าวหรือบ่ได้ไปบ่จึงให้ป่วยตัวนี่แต่ว่ามาทวงความหลังว่ามึงเป็นหยังคือบ่ไปกูสิตัดขามึงเลยว่าซั่น
อืม อืม
อันอยู่โกโคนี่ล่ะ โกโคอยู่วัดนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยไปตั้งเลยว่าบ่อยากไปก้าวก่ายเพิ่นเนาะไทบ้านไทเมืองแต่ของใหญ่มาอยู่นี่ก็แก่หมู่บ้านเพิ่นแม่นบ่ล่ะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ย้านก็เกรงใจเพิ่นอยู่บ่แม่นว่าบ่เกรงย้านเพิ่นว่าให้เพิ่นสิว่าอีนี่ผีบ้ามึงมาหยังเพิ่นสิว่า
เกรงใจย้านผู้นั้นว่าเนาะ แม่นผู้นั้นว่าผู้นี้ว่าเนาะ
เพิ่นสิว่าอีนี่ผีบ้ามึงมาหยังเพิ่นสิว่าหันบ่ไปแต่ของไผเก็บก็เป็นบัดนี้
อืม
หันไปแล้วก็คุ้มครองไทบ้านไทเมืองชาวเมืองมันก็อยู่ดีมีแรงเบิดบ่ล่ะก็เอาดอกไม้ไปเพิ่นทุกวันศีลแต่ว่าจะไปในดอนเมียงก่อนจะไปหลักเมียงก่อนเนี่ยหลักเมียงในดอนเนี่ย
อืม
ในเนี่ย
อืม
ในดอนเฮาอยู่ในนี่
อืม
แล้วก็จั่งสิเข้ามาสู่เพิ่น วัดค้อยไปวัดค้อยวัดค้อยวัดโพธิ์พระรามวัดโพธิ์ไชยนั่นน่ะ
ดอนเมืองหม้องกัน โรงเรียนบ่ดอนโรงเรียนหลังโรงเรียนบ่ แวขานบ่
อันใด
บอกว่าดอนเมืองน่ะ
บ่นี่แม่นนี่ปู่หลักเมียงอยู่นี่
โอ้ผู้หลักเมือง
อยู่ในดอนนี่อยู่ในดอนปู่ตาเนี่ยอยู่นี่อยู่ในนี่
เออ
มันนั่นดอกนะ
นี่เพิ่นอยู่นี่
โอ้เป็นดอนอยู่
แม่นเป็นดอนบุญบั้งไฟเขาก็เพิ่นไปฟ้อนหั่นล่ะซะก่อน
เออ
ฟ้อนแล้วเพิ่นก็สิลงมาใส่ไปวัดป่าวัดป่าก็คือวัดโพธาราม
เออ
ออกจากนั้นแล้วข้อยจั่งสิลงไปบึงไปบึงหาพ่อใหญ่บุญส่วน
อืม
หาเจ้าโตวงข้ามพระจันทร์จั่งลงไปพุ่น
อืม อืม
มันน้ำผู้นี่เพิ่นก็หอแดงอีกหม้องหนึ่ง
แปลว่าพ่อแหวงนี่ได้ปริศนาปู่ไปแล้วเนาะว่าซั่นได้แล้วบ่เราว่า
แม่น บ่ฮอดนี่เลาว่าจั่งใดบ่บอกไผว่าซั่นเลาให้
เราก็บ่บอกใคร
เลาบ่บอกเลาถืกยามเลาจั่งมาให้
เราสิได้แล้วแต่ว่าเราบ่ปาก
แต่ว่าเลาอั่น
แม่นบ่พ่อจอย
ได้เลาต้องได้แน่นอน
เออ มาฟังความปู่เราได้ปริศนาปู่
เอ อสิแม่นได้
เลยเมื่อบ้านเลย
แม่น
อ้าว FC แฟนช่องฟังเบิ่งซั่นละ อันนี้ปู่เยี่ยมก็มาถ่ายทำตอนนั้นเพิ่นบ่ทันได้เข้าผ้าเป็นปู่ แม่แสงทองเฮานี่ล่ะ
เออ อันนี้เป็นแม่แสงทองอยู่
มาโซกัน
เออ
ไปสักก่อน
แต่ว่าบอกเพิ่นบ่ให้เว้าแรงดอกบอกอีพ่อมาก็มาค่อยๆเด้ออย่ามาแรงซั้นดอก
อืม คลิปหลังค่อยเรียน
อัน เออ
คุยกับอั่นปู่อั่น ปู่หยังก็เหรอปู่อั่น บึงชวน
เออปู่เจ้าตรงวงข้าพจันทร์
ปู่ จตุ
ลูกเขยเพิ่นนั่นบ่แม่นจั่งซั้นลูก
วงพรหมจันทร์ นางบัวฮ้อง
ปู่เจ้าตรงวงคำพระจันทร์
ลูกสาว
ปู่เจ้าตรงวงคำพระจันทร์
ว่าใหม่ดู ปู่เจ้าหยังก็
ปู่เจ้าตรงวงคำพระจันทร์
ปู่เจ้าตรงวง คำธรรมจันทร์บ่
จ้าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นอยู่ในหลักเมียงเฮา
โอ้เป็นปู่หลักเมืองบ้านกิ่วนี่เนาะ
แม่น
อืม
บัดนี้ผู้อยู่บึงหั้นปู่นาคราชปู่สินธุนาคราช
อืม ปู่สินธุนาคราช
ปู่นาคน้ำ ปู่สิโทนาคน้ำเพิ่นเป็นนาคเพิ่นขึ้นมาเล่นฝนตก
ปู่สินโทนาคน้ำนี่บ่เพิ่นอันขึ้นมางวดก่อนเพิ่นว่านั่งอยู่หอเก่านี่
แม่น
โอ้
ผู้นี้ล่ะเพิ่นให้เลข ปู่จะตรงวงหอจันทร์เพิ่นบ่ให้เลขเลย เพิ่นบ่ให้เลข เพิ่นเป็นคนถือศีล
นั่งอยู่นี่ล่ะ หัวโล้นมีสองหูเนี่ยติ
เออ เพิ่นเป็นคนบ่มักหวยเด้ อันปู่จะตรงวงหอจันทร์
ไปจอยฟังอยู่กันก็บ่แปลซอยกันเด้อเนาะ
แปลว่าเป็นจัง
มาแต่ทางใดแล้วแหละมื้อนี้ อ้อมทางใดแล้วมื้อนี้
เออ ป้าสิไปซื้อเครื่องปั๊มล่ะ เมืองอุดรบ่มี
บ่
อยากได้ปั๊ม ปั๊มมันเสีย ปั๊มบาดาลเสีย
โอ้ อันแบบนี้บ่
ปั๊มเอารถไถนาลากเอาจังซี่นะ
โอ้ มีรถไถ
น้ำบ่ขึ้น
ทางอุดรบ่ติ
เอา ถ้าติดตามคลิปหน้าเนาะ ท่านผู้ชม FC ก็ได้ ปู่เยี่ยมอำลาพาจากส่ำนี้ล่ะครับ ขอกราบขอบพระคุณแม่แสงทองกับพ่อจ้อย
เออ
สนทนาปราศรัยกัน ว่าท่านได้เป็นเรื่องเป็นราวดอก
คันสิคุยกับปู่ก็จั่งใหม่ เพราะว่าสิ
จากหน่อยก็ได้คุยกับปู่เนาะ พักจากชั่วโมง
จั่งคุยกับเพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่น
สวัสดีครับผม อำลาพาจากส่ำนี้ล่ะ